สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พบกับครูท็อปเช่นเคยนะคะ ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองค่ะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น เรื่องสนุกกับการเขียนโปรแกรมเขาวงกต ลูป หนึ่งถึงเจ็ด ค่ะ เราไปดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกันเลยนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดว สี่จุดสอง ป สองทับสอง เขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้ซอฟต์แวร์และสื่อ และตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะ หนึ่ง ค่ะ อธิบายการเขียนโปรแกรมในเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี คอร์ส สอง บทเรียนที่ หก เรื่องเขาวงกต ลูป หนึ่งถึงเจ็ด สอง เขียนโปรแกรมผ่านเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี คอร์ส สอง บทเรียนที่ หก เรื่องเขาวงกต ลูป หนึ่งถึงเจ็ด และ สาม มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ เอาละค่ะเด็กๆ จากเกมเขาวงกตนี้นะคะ เด็กๆสามารถเขียนเป็นลำดับขั้นตอนได้อย่างไร ครูท็อปให้เวลา หนึ่ง นาทีค่ะ สำหรับการเขียนลำดับขั้นตอนให้นกสีแดงไปหาหมูสีเขียวเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ สามารถเขียนลำดับขั้นตอนได้อย่างไรคะ เดี๋ยวไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เริ่มต้นค่ะ เราก็จะไปข้างหน้า ไปข้างหน้า หันขวา ไปข้างหน้า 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 หันซ้าย ไปข้างหน้า และไปข้างหน้าก็จะเจอหมูสีเขียวนะคะ แล้วก็จบค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เราลองนำลำดับขั้นตอนนี้นะคะ ไปลองเขียนโปรแกรมหรือว่าไปลองวางคำสั่งใน โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ได้อย่างไรคะ ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า หันขวา ไปข้างหน้า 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 หันซ้าย ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า แล้วก็จบค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ลองมาดูภาพนี้นะคะ เด็กๆคะ นำภาพนี้ไปเขียนเป็นลำดับขั้นตอนและอัลกอริทึมได้อย่างไร ครูท็อปให้เวลาเด็กๆนะคะ หนึ่งนาทีค่ะ สำหรับการนำไปเขียนเป็นลำดับขั้นตอนและก็อัลกอริทึม เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เขียนลำดับขั้นตอนได้อย่างไร เดี๋ยวเราเริ่มจากการเขียนลำดับขั้นตอนก่อนนะคะ ค่ะครูท็อปก็จะทำลูกศรให้เห็นการเดินของนกสีแดงนะคะ โอเคค่ะ แล้วทีนี้เราก็ลองไปเขียนเป็นลำดับขั้นตอนจะได้ ไปข้างหน้าทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ แล้วลองนำลำดับขั้นตอนนี้ไปเขียนเป็นอัลกอริทึมค่ะ เริ่มต้น ไปข้างหน้า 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 แล้วก็จบค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เราลองนำอัลกอริทึมนี้ ไปเขียนให้กระชับขั้นตอนมากขึ้นหรือว่าลดความซับซ้อนของการเขียนโปรแกรมได้อย่างไรคะ อะไรนะคะ อ๋อ ใช้คำสั่งซ้ำเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ ถ้าครูท็อปเขียนใหม่นะคะ โดยใช้คำสั่งซ้ำเข้ามาช่วย ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ทำซ้ำห้าครั้งค่ะ ไปข้างหน้า แล้วก็จบ เห็นไหมคะว่า ครูท็อปเขียนได้สั้นลงนะคะ ซึ่งลดความยุ่งยากแล้วก็ลดความซับซ้อนในการเขียนโปรแกรมได้เยอะเลยนะคะ เมื่อเรานำคำสั่งซ้ำเข้ามาช่วย เอาละค่ะ จากอัลกอริทึมที่ครูท็อปใช้คำสั่งซ้ำห้าครั้งนะคะ ในการเดินหน้าเข้ามาเขียนนะคะ แล้วทีนี้ครูท็อปจะนำไปเขียนในเขาวงกตลูปในหมายเลขหนึ่งได้อย่างไร เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ เด็กๆน่าจะอยากรู้แล้วแน่เลย เอาละค่ะ ต่อไปนี้นะคะครูท็อปจะให้เด็กๆรับชมคลิปวิดีโอค่ะ การวางคำสั่งแบบทำซ้ำนะคะ ในลำดับที่หนึ่งและสอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วงั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ
การเขียนโปรแกรมให้ทำคำสั่งเดิมหลาย ๆ ครั้ง ในการเขียนโปรแกรมมักจะออกแบบคำสั่งให้ทำซ้ำ หรือที่เรียกว่าคำสั่งลูปมาให้ใช้งาน เช่น การเขียนโปรแกรมลักษณะในรูปต่อไปนี้ ซึ่งต้องให้ตัวละครเดินหน้า ห้า ครั้ง และโจทย์ให้เขียนโปรแกรมบนพื้นที่การทำงาน สาม บล็อก ดังนั้นจะต้องเขียนโปรแกรมดังนี้ หนึ่ง นำบล็อกคำสั่งทำซ้ำมาใช้ แล้วกำหนดให้ทำซ้ำ ห้า ครั้ง สอง กำหนดการทำซ้ำเป็น ห้า ครั้ง โปรแกรมจะทำคำสั่งที่นำมาวางในบล็อกซ้ำ สาม ลากบล็อกคำสั่งไปข้างหน้า มาวางในบล็อกคำสั่งทำซ้ำ ห้า ครั้ง ดังภาพ สี่ เมื่อโปรแกรมเริ่มทำงาน จะทำให้ตัวละครเดินไปข้างหน้า ห้า ครั้ง ไปพบกับเจ้าหมูพอดี ห้า หากเลือกคำสั่งแสดงโค้ด โปรแกรมจะแสดงให้เห็นว่าคำสั่งทำซ้ำนั้น เขียนได้เป็นคำสั่ง for นั่นเอง โดยใช้ตัวแปร count เป็นตัวนับ แล้วทำคำสั่ง move forward ซ้ำ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอรับชมวิดีโอจบลงแล้วนะคะ เด็กๆมีความเข้าใจเกี่ยวกับการวางคำสั่งทำซ้ำมากขึ้นเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ต่อไปนี้นะคะจะเป็นการปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มค่ะ โดยนักเรียนจับคู่นะคะ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะคะ แล้วก็เข้าสู่บทเรียนที่ หก เขาวงกต ลูปนะคะ โดยปฏิบัติตามขั้นตอนค่ะ หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเจ็ดนะคะ สำหรับการจับคู่นี้นะคะ เด็กๆที่เรียนออนไลน์นะคะ ก็จับคู่แล้วก็ทำผ่านโปรแกรม Zoom นะคะ แล้วก็เด็กๆที่เรียนออนไซต์นะคะ ก็จับคู่นะคะ ตามความสมัครใจนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ปฏิบัติตามขั้นตอนหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเจ็ดนะคะ โดยเช่นเดิมนะคะ ก็เข้าไปในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็เข้าไปในส่วนของนักเรียนค่ะ แล้วก็เข้าไปในคอร์สที่สองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเลือก บทเรียนที่บทเรียนที่หกนะคะ เขาวงกตลูปค่ะ โดยเข้าไปที่หมายเลขหนึ่งนะคะ ตัวอย่างโปรแกรมนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเพิ่มคำสั่งทำซ้ำเข้ามานะคะ ตัวอย่างของโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ โดยในกล่องเครื่องมือนะคะ ก็จะมีโปรแกรมหรือว่าคำสั่งทำซ้ำเข้ามาเพิ่มนะคะ เมื่อนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็บันทึกผลการเขียนโปรแกรมด้วยนะคะ เอาละค่ะ ครูท็อปคิดว่าเด็กๆน่าจะอยากเข้าไปลองเขียนโปรแกรมแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วงั้นเริ่มลงมือเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราลองมาตรวจสอบนะคะว่าการเขียนโปรแกรมของเราเหมือนหรือแตกต่างกับครูอย่างไรนะคะ ในลำดับที่หนึ่งถึงเจ็ด เดี๋ยวเราเริ่มที่หมายเลขหนึ่งกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า คำสั่งนะคะถูกวางซ้ำๆกันกี่คำสั่งคะ ห้าคำสั่งนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเราลองไปตรวจสอบกันนะคะเมื่อเราวางคำสั่งนะคะแบบนี้แล้วจะถูกต้องหรือไม่ ไปต่อกันที่หมายเลขสองเลยนะคะ ค่ะในหมายเลขสองนี้นะคะภาพก็จะเหมือนกับหมายเลขหนึ่งเลยนะคะแต่ว่าเด็กๆสังเกตดูกล่องเครื่องมือค่ะมีอะไรขึ้นมาคะอ๋อมีคำสั่งทำซ้ำขึ้นมาให้เด็กๆใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมาดูค่ะว่าเราจะใช้เครื่องหมายทำซ้ำอย่างไรนะคะขั้นแรกค่ะเด็กๆก็นำคำสั่งทำซ้ำนะคะไปเรียงต่อกันกับ คำสั่งเมื่อเรียกใช้งานเลยค่ะ ในด่านแรกเราจะทำซ้ำในเรื่องของการเดินไปข้างหน้าห้าครั้งใช่ไหมคะเด็กๆตรวจสอบที่หมายเลขค่ะว่าเป็นเลขห้าแล้วหรือยัง ในกรณีนี้นะคะก็คือเขาขึ้นมาแล้วค่ะว่าเป็นเลขห้านะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ลากคำสั่งไปข้างหน้ามาวางที่ตรงกลางได้เลยค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะต่อจากนั้นค่ะก็มาตรวจสอบกันค่ะว่าที่เราวางคำสั่งถูกต้องหรือไม่ ค่ะและนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการใช้คำสั่งทำซ้ำค่ะเราไปต่อที่หมายเลขสามกันเลยนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการนำคำสั่งทำซ้ำนะคะมาวางแบบนี้นะคะเอาละค่ะทีนี้เราก็จะลองตรวจสอบดูนะคะว่าถูกต้องหรือไม่ค่ะ ไปต่อกันที่ด่านต่อไปเลยนะคะ ค่ะมาถึงด่านที่สี่แล้วนะคะเด็กๆสังเกตเห็นอะไรคะ แน่นอนค่ะว่าการเดินทางนะคะไม่ใช่การเดินทางไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะก็จะมีเรื่องของการหันซ้ายขวาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะเอาละค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะไปดูการวางคำสั่งในด่านที่สี่ พร้อมแล้วงั้นเริ่มเลยค่ะ ในกรณีนี้นะคะเราก็จะทำซ้ำในการเดินหน้าไปทั้งหมดสี่บล็อกค่ะนั่นก็คือเด็กๆจะต้องใส่หมายเลขสี่ค่ะ ทำซ้ำในเรื่องของการไปข้างหน้าใช่ไหมคะเด็กๆก็ลากคำสั่งไปข้างหน้ามาวางไว้ตรงกลางค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะหันไปทางขวาค่ะ แล้วเราก็จะเดินหน้าไปหาหมูนะคะทั้งหมดห้าครั้งนะคะก็เป็นคำสั่งทำซ้ำค่ะลากคำสั่งทำซ้ำไปเลยนะคะ แล้วก็ไปข้างหน้ามาวางไว้ที่ตรงกลางค่ะ ทีนี้ก็ตรวจสอบความถูกต้องเลยนะคะ ไปที่ด่านต่อไปเลยนะคะ เอาละค่ะทีนี้เด็กๆจะวางคำสั่งอย่างไรคะ ไปข้างหน้าใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเลี้ยวขวาค่ะ เราจะเดินหน้าไปกี่บล็อกคะ ถูกต้องค่ะเราจะเดินไปข้างหน้าอีกห้าบล็อกนะคะเราก็ลากคำสั่งทำซ้ำมาเลยค่ะ ใส่หมายเลขด้วยนะคะ แล้วก็ลากคำสั่งไปข้างหน้ามาวางไว้ตรงกลางค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ ไปต่อที่ด่านที่หกเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆสังเกตเห็นเกมเราเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะเมื่อกี้จะเป็นนกสีแดงไปที่หมูสีเขียวแต่ว่าคราวนี้นะคะในด่านที่หกจะเป็นเจ้าซอมบี้ค่ะไปหาทานตะวันนะคะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเขาจะวางคำสั่งไว้รอเด็กๆเลยค่ะ คำสั่งมีอย่างไรบ้างคะเมื่อเรียกใช้งานหันขวาไปข้างหน้าแล้วก็ไปข้างหน้าเด็กๆสังเกตที่พื้นที่การทำงานนะคะว่าเขามีจำกัดให้เด็กๆกี่บล็อกคะ มีให้เด็กๆเพียงห้าบล็อกเท่านั้นแต่วางไปแล้วเท่าไหร่คะวางไปแล้วสี่บล็อกค่ะเพราะฉะนั้นเราจะวางได้อีกเพียงหนึ่งบล็อกค่ะเด็กๆคิดว่าจะนำบล็อกอะไรไปวางคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องดูก่อนค่ะว่าในการเดินทางของเจ้าซอมบี้ เป็นการเดินทางแบบไหน อะไรนะคะ อ๋อ หันขวาไปข้างหน้าไปข้างหน้าทั้งหมด สาม ครั้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็แค่ลากคำสั่งทำซ้ำค่ะ ไปคลุม ทั้งหมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองลากคำสั่งไปคลุมเลยค่ะ แบบนี้นะคะคำสั่งมันจะตกมาอยู่ด้านล่างไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆก็แค่ย้ายคำสั่งเหล่านั้นนะคะ ไปวางไว้ตรงกลางค่ะ ทำซ้ำทั้งหมดกี่ครั้งคะ สามครั้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเติมหมายเลขสามลงไปค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เราลองไปตรวจสอบความถูกต้องกันเลยค่ะ
Brains.
เก่งมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ไปที่ด่านที่เจ็ดเลยค่ะ เอาละค่ะ ก็ยังจะเป็นเรื่องของซอมบี้เดินทางไปหาดอกทานตะวันเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเขามีคำสั่งวางให้เราแล้ว มีคำสั่งอะไรบ้างคะ ไปข้างหน้าหันขวาไปข้างหน้าหันซ้าย แล้วเด็กๆสังเกตที่พื้นที่การทำงานนะคะ เขามีให้เรากี่บล็อกคะ มีให้เราวางเพียงหกบล็อกเท่านั้น แล้วก็วางไปแล้วกี่บล็อกคะ วางไปแล้วห้าบล็อกค่ะ แล้วก็มีมาวางได้อีกเพียงหนึ่งบล็อกเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องลากคำสั่งทำซ้ำไปนะคะ เด็กๆคิดว่าต้องทำซ้ำกี่ครั้งคะ ถูกต้องค่ะ ต้องทำซ้ำห้าครั้ง ลากไปวางเหมือนเมื่อสักครู่ที่ครูท็อปเคยสาธิตเลยนะคะ เอาละค่ะ ลากคำสั่งทำซ้ำไปวางนะคะ ต่อจากเมื่อเรียกใช้งานค่ะ เสร็จแล้วก็ลากคำสั่งเหล่านี้นะคะ ไปวางไว้ตรงกลางค่ะ ซ้ำทั้งหมดห้าครั้งใช่ไหมคะ เติมหมายเลขห้าลงไปค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้ลองกดตรวจสอบดูเลยค่ะ
Brains.
ค่ะ เมื่อเราลองเขียนโปรแกรมผ่าน โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ในเรื่องของเขาวงกตลูป หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเจ็ดไปแล้วนะคะ เด็กๆน่าจะสังเกตเห็นสัญลักษณ์นี้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ สัญลักษณ์นี้คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นสัญลักษณ์ทำซ้ำนะคะ เป็นการเขียนโปรแกรมที่มีคำสั่งซ้ำๆเพื่อลดขั้นตอนการทำงานที่ซับซ้อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะทำกิจกรรมกลุ่มค่ะ โดยการเขียนความคิดเห็นนะคะ ว่านักเรียนได้รับความรู้อะไรนะคะ จากการทำกิจกรรมเขาวงกตลูปไปนะคะ รวมถึงเด็กๆก็เขียนด้วยนะคะ ว่าเด็กๆเจอปัญหาอะไรแล้วก็มีวิธีแก้อย่างไรนะคะ โดยเขียนเป็นแผนผังภาพค่ะ แล้วก็สรุปความรู้นะคะ สรุปเป็นงานกลุ่มค่ะ ติดไว้ที่หลังห้องเพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ไปตรวจสอบความถูกต้อง เอาละค่ะ ต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นการระดมสมองค่ะ เพื่อช่วยครูท็อปในการตอบคำถามหรือทำแบบทดสอบชวนคิด เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ จากภาพบัตรคำสั่งข้อใดถูกต้อง สิบ วินาทีค่ะสำหรับคำตอบข้อนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ตอบได้หรือไม่คะ เฉลยนะคะ นั่นก็คือข้อที่สองนั่นเองค่ะ เพราะต้องวางคำสั่งไปข้างหน้าสี่ครั้ง หันขวาไปข้างหน้าห้าครั้งก็จะเจอหมูพอดีนะคะ ข้อต่อมาเลยนะคะ จากภาพค่ะ บัตรคำสั่งข้อใดถูกต้อง สิบ วินาทีนะคะสำหรับข้อนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้คำตอบหรือไม่คะ เฉลยนะคะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เพราะเป็นการทำงานรูปแบบการทำซ้ำนะคะ ก็คือไปข้างหน้าสามครั้งค่ะ หันซ้าย ไปข้างหน้า หันขวา และก็ไปข้างหน้าก็จะเจอกับหมูพอดีค่ะ ข้อต่อมาเลยนะคะ จากภาพค่ะ บัตรคำสั่งในข้อใดถูกต้อง สิบ วินาทีค่ะสำหรับคำตอบในข้อนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เฉลยนะคะ นั่นก็คือหมายเลขหนึ่งค่ะ เพราะต้องวางคำสั่งไปข้างหน้า หันซ้าย ไปข้างหน้าสามครั้ง หันขวา ไปข้างหน้า ก็จะเจอกับหมูพอดีค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ในวันนี้จบลงไปแล้ว เด็กๆได้รับความรู้อะไรบ้างคะ อะไรนะคะ อ๋อ ได้ฝึกการแก้ปัญหาใช่ไหมคะ ผ่านการเขียนโปรแกรม ได้รับความสนุกสนาน แล้วก็ท้าทายจากเกมที่เด็กๆเล่น สำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ เด็กๆทุกคนลองตรวจสอบดูค่ะว่าเราผ่านจุดประสงค์ในข้อไหนกันบ้างนะคะ ข้อแรกค่ะ นักเรียนสามารถอธิบายการเขียนโปรแกรมในเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี คอร์ส สอง บทเรียนที่ หก เรื่องเขาวงกต ลูปหมายเลข หนึ่งถึงเจ็ด ได้ สอง ค่ะ เด็กๆสามารถเขียนโปรแกรมผ่านเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี คอร์ส สอง บทเรียนที่ หก เรื่องเขาวงกต ลูปหมายเลข หนึ่งถึงเจ็ด ได้ และข้อที่สามค่ะ เด็กๆมีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ ครูท็อปเชื่อว่าเด็กๆนะคะ ผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้งสามข้อนี้เป็นอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูท็อปต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ